ตอนโดนตัดสิทธิ์ครั้งแรกเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลย มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเราต้องต่อสู้อ่ะคือชอบเป็นคนที่พูดว่าเพราะตอนนั้นตอนอนาคตใหม่เนี่ยคนร้องไห้เยอะมากเลยนะเยอะกว่าตอนก้าวไกล
อืม
ยุบพรรคเสร็จทุกคนว่าสมาชิกพรรคใหม่สมัครได้เมื่อไหร่คะอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นความรู้สึกไปต่อทันทีซึ่งเราก็คาดไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าตอนยุบอนาคตใหม่คนร้องไห้เยอะมากแล้วเราช่อเนี่ยเป็นคนพูดเองว่า
อืมอืม
ไม่ใช่เวลาของการร้องไห้นะคะนี่เป็นเวลาของการต่อสู้เรารู้สึกว่า
อืม
เขากระทำเพื่อที่จะหวังให้เราพ่ายแพ้แล้วจบไปสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาทำไร้ความหมายเราต้องทำให้เขาเห็นว่าเราเดินต่อไปได้และนั่นคือภารกิจของเรามันมีงานที่ต้องทำต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีเวลาแม้แต่จะคิดเรื่องของตัวเองการโดนตัดสิทธิ์ของเราเนี่ยมันไม่อยู่ในหัวเลย สิ่งที่ใหญ่ที่สุดนะวันนั้นคือพรรคถูกยุบทำยังไงให้พรรคไปต่อสสไปต่อได้อย่างราบรื่นที่สุดแล้วก็ต้องแสดงให้เห็นว่าตามที่อาจารย์ป๊อกประกาศว่าหนังม้วนเดิมผู้กำกับคนเดิมแต่จะจบไม่เหมือนเดิมนั่นคือภารกิจของเรานะเพราะฉะนั้น ไม่มีแม้แต่ชั่ววินาทีเดียวที่เรามานั่งคิดถึงเรื่องการตัดสิทธิ์ของเราเพราะว่าเราไม่เคยอยากเป็นสสอยู่แล้วเราอยากทำงานการเมืองแบบเดียวกับวันที่เราเดินเข้าไปสมัคร Voice เป็นนักข่าวก็คือเราอยากเปลี่ยนแปลงสังคมซึ่งการเปลี่ยนแปลงสังคมไม่เกี่ยวกับเป็นหรือไม่เป็นสสแต่เราทำงานการเมืองใช่ไหมคะแต่วันที่โดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเนี่ยต่างกัน วินาทีแรกเนี่ยมันคล้ายๆตอนอนาคตใหม่เหมือนกันคือมันมีความงง มันมีความช็อกอยู่ว่าเฮ้ยจริงว่ะมันเอาจริงว่ะมันตัดสิทธิ์เราจริงเพราะว่าตอนนั้นต้องบอกว่าไม่มีใครคาดคิดนะคะแม้แต่ฝ่ายกฎหมายของพรรคเนี่ยก็ไม่ได้คาดคิดว่าช่อเองจะโดนช่อยังจำได้เลยแบบ ไอติมเป็นคนตกใจมากแล้วโทรมาบอกว่าเฮ้ยพี่ช่อตกลงพี่ช่อโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตคือไม่มีใครถูก alert เรื่องนี้เลย โรมเนี่ยโรมไอติมพี่ต๋อมมันคือหลายๆคนของพรรคอะโทรมาด้วยความแบบช็อกว่าไม่เชื่อว่าเฮ้ยจริงเหรอช่อคุณแบบโดนขนาดนี้จริงๆเหรออย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆฝ่ายกฎหมายเองก็ประเมินว่า เขาไม่ได้ประเมินว่าวันนั้นจะมีคำวินิจฉัยด้วยซ้ำเขาประเมินว่าจะเลื่อนออกไปอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ากลับกลายเป็นสิ่งที่หนักที่สุดก็คือตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นวินาทีแรกเนี่ยช็อกกันหมดทุกคนก็งงแล้วก็วินาทีต่อมาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ในทางหนึ่งเราก็ดีใจว่าประชาชนตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากกว่าที่เราคิดคือเรารู้สึกว่า เราไม่ได้เป็นตัวละครสำคัญขนาดนั้นแล้วในการเมืองไทยเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตอะมันคงไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องที่สื่อมวลชนเองประชาชนเองเนี่ยให้ความสนใจมากแล้วส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่เป็นธรรมเนาะแบบว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับว่าเป็นพรรณิการนะแต่มันเกี่ยวกับว่าการตัดสิทธิ์นักการเมืองด้วยเรื่องข้อหาทางจริยธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ในทางหนึ่งก็ดีใจกับการที่ประชาชนจำนวนมากลุกขึ้นมาพูดถึงหลักการเหตุผลของการไม่โดนของการที่นักการเมืองไม่ควรโดนตัดสิทธิ์นะแต่ว่าในเรื่องของความน้อยใจมันเป็นความรู้สึกแบบนี้พี่ขวัญจริงๆน้อยใจอะถูก ตอนนั้นจะเรียกว่าใจเสียหรือจะเรียกว่าเสียใจไม่เหมือนกันนะใจเสียหรือเปล่าหรือว่าเราเสียใจหรือว่าเรายังไง
อืมอืม
ชอบว่าถูกที่สุดมันเป็นเรื่องของความน้อยใจ มันน้อยเนื้อต่ำใจ
อืม
ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรารู้สึกไหมว่า จริงๆเคยพูดในหลายครั้งแต่ไม่เคยพูดว่าน้อยใจหรือน้อยเนื้อต่ำใจนะแต่มันจะเป็นความรู้สึกว่า เหมือนวันที่ยุบพรรคก้าวไกลอ่ะแล้วช่อก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อก็ชอบพูดแบบนี้ว่า เฮ้ยความฝันของเรามันเรียบง่ายแค่นี้เองอ่ะ เราต้องการประเทศที่คนไทยเท่าเทียมกันประเทศไทยไปเท่าทันโลกอ่ะประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างก้าวหน้าและเป็นธรรมไม่เอาเปรียบกันและใส่ใจสิ่งแวดล้อมประเทศที่ ระบบยุติธรรมมันเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมกับทุกคนเสมอหน้ากันภายใต้กฎหมายอ่ะแค่เนี้ย มันเป็นความฝันที่สุดโต่งตรงไหนอ่ะมันเป็นสิ่งที่มันเรียบง่ายที่สุดและประเทศอื่นๆเขาก็ทำกันอ่ะแต่ทำไมพวกเราซึ่งมีความฝันแบบนี้และทำงานการเมืองเพื่อสร้างสิ่งนี้เพื่อสร้างระบบการเมืองที่ไม่ต้องใช้เงินถุงเงินถังไม่ต้องมีการคอร์รัปชันให้ประชาชนคนธรรมดาเข้ามาเป็นสสได้อ่ะมันผิดขนาดที่เราจะโดนยุบพรรคซ้ำซากตัดสิทธิ์ซ้ำซากโดนหาว่าเป็นพวกชังชาติล้มเจ้าขนาดนี้เลยเหรอ พวกเรานี่มันเป็นพวกชั่วช้าเลวทรามขนาดนี้เลยเหรอเราถึงต้องโดนซ้ำซากหลายๆครั้งโดนทุบซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดนคนจำนวนหนึ่ง พูดอะไรหยาบคายใส่เหมือนไม่ใช่คนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งโดยปกติเราก็ทนได้นะแต่ในวันนั้นน่ะ
อืม อืม
เป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆคือมันไม่ได้ใจเสียมันไม่ได้เสียใจแต่มันคือความรู้สึกน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจว่า ก็เราเป็นคนที่ต้องการบ้านเมืองแบบนี้แล้วเราลุกขึ้นมาทำมันแล้วมันเป็นความฝันที่ผิดหรอที่เราอยากมีสังคมแบบนี้ทำไมคุณถึงต้องทำกับพวกเราขนาดนี้มากกว่า